สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ผจญภัยที่บ้านนอกนะฮะวันนี้เรามาตีมิ้ม ข้างคลอง <laughs> เหมือนเดิมนะครับ ก็ อยู่ไม่ไกลจากบ้านผมมากนะทุกคน นี่ก็มาหา ตาม คลองนี้ครับมันจะมีป่าไผ่แต่ผมดูแล้ว มีรอยตีอยู่นะ มีรอยตัดอยู่แล้ว ถ้าก็ว่า ผมมาครั้งนี้เหมือนมาตีเดนเขา หรือว่าเราจะมีรังเหลือ รังเหลือบ้างไหม นะครับ ว่าจะได้สักกี่รังนะครับมาลุ้นกันว่าจะหมานไหม โอเคทุกคน เนาะ ไป่ะ ทุกคนครับตอนนี้ตอนนี้นะครับ เจอแล้วหนึ่งรังนะครับ รังใหญ่พอสมควรอยู่ตรงนี้ ผมเดินผ่านครั้งแรกหาไม่เจอนะทุกคน ก็เดินเดินไปจะเดินไปนู่นแล้ว เดินกลับรถแล้ว ช่างใจลองมาก้มดูดีกว่า ปรากฏว่าเจออยู่ตรงนี้รังรังได้อยู่ รังโอเคอยู่ทุกคนเดี๋ยวให้ดูนะฮะ นี่ครับทุกคนอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้เดี๋ยวผม ผมลงควันแล้วผมเปิดทางแล้วจะเอาให้ดูใกล้ๆรังใหญ่อยู่นะทุกคน นี่ทุกคนดู สวยจริงๆทุกคน สวยจัดเลยดู โอ้หัวหวานกับปิดครับ อยู่ข้างล่างครับทุกคน รังสวยด้วย รังเดี๋ยวเอาไปแจกคนแก่ครับ โอเคครับทุกคนโอ้โห ไปคอนชี้ไปทางนู่น ชี้เงยด้วยทุกคน โอ้โหเดี๋ยวนะ เอารังนี้ก่อนครับ นี่ครับทุกคนโอ้โหดูหัวน้ำหวานครับ โอ้โห แม่คือแบบ หาที่ติไม่มีเลยโอ้โหเต็มเอียดเลยครับ สวยครับสวยอืมนี่คือรังเขา นี่รังเดี๋ยวผมเอาไปแจกครับ ให้คนแถวบ้านครับ ส่วนหัวหวานก็จะเอาไปคั้นให้ลูกค้านะครับอย่าลืมนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือผมมีน้ำผึ้งนะครับผึ้งน้ำผึ้งแท้นะครับ ขวดละสี่ร้อยนะครับจะส่งฟรีนะฮะเรามีโปรโมชั่นอยู่นะทุกคน สั่งขวดแรกค่าจะส่งห้าสิบบาทครับ ส่งทั่วประเทศครับขวดที่สองก็ห้าสิบบาทครับแต่ถ้าสั่งสามขวดขึ้นไปค่าส่งฟรีนะครับแล้วก็ ของผมนี่คือให้เต็มขวดนะฮะปกติถ้าเราจะถ่ายใส่ขวดพลาสติกเนี่ย ถ้าเอาขวดขวดเหล้านะครับต่อให้ใส่เต็มขวดเลยขวดสองแปดห้านะครับ มันจะได้ประมาณไม่ถึงคอขวดของพลาสติกนะครับแต่ผมให้เต็มเลยนะทุกคนเรียกได้ว่าผมให้เต็มเลยครับเต็มขวดพลาสติกขวดนั้นประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบซีซีครับ ขวดเหล้ามันเจ็ดร้อยนะฮะผมให้เพิ่มอีก ห้าสิบซีซีโอ้โหถือว่าคุ้มครับทุกคน สี่ร้อยบาทนะครับค่าจะส่ง ห้าสิบบาทนะครับขวดแรกห้าสิบขวดที่สองก็ห้าสิบ ขวดที่สามฟรีนะครับผมขวดที่สามขึ้นไปค่าส่งฟรีนะครับอ่ะโอเคทุกคน ก็ประมาณนี้ครับผมแพ็คแล้วไปหาต่อครับ ทุกคนทุกคนตอนนี้ผมเจอรังที่สองแล้วนะครับ มันมาอยู่เอ่อเรียกว่าอะไรอยู่ตาม ทิศทางที่ปลายคอนรังแรกเขาชี้นะครับเนี่ย รังแรกเอาตรงนี้นี่เอง ตรงนี้ เอ๊ะเนี่ย รังที่สองอยู่นี่ ห่างกันไม่ถึงสิบเมตรทุกคนประมาณสิบเมตร เดี๋ยวให้ดูครับ ทั้งเริ่มเลยทุกคนรังรังเล็กกว่าตะกี้หน่อยแต่ว่าใช้ได้เลยครับ นี่ครับทุกคนรังไม่ใหญ่มากแต่หัวน้ำหวานบึ้มเลย สุดยอดมันๆทุกคน โอ้ได้อยู่นะทุกคน สวยอยู่นะครับดูดิ รังกำลังทำใหม่อยู่เลย โอ้ย มัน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 ทุกคน แจ๋วเลย ผมตัดไปไปเจอข้างนอกครับ โอ้โหรังนิดเดียวทุกคน หัวน้ำหวานใหญ่มากโอ้แต่แตกนิดนึงทุกคน ไม่เป็นไรนะครับ ดูครับโอ้โหหัวน้ำหวานหนักอยู่นะ หลายขีดด้วยนะเนี่ย โอ้สุดยอดทุกคน สุดยอดโอ้โห ผมแพ็คก่อนครับทุกคน เดี๋ยวไปหารังต่อไปเลยครับ ทุกคนตอนนี้ รังที่สามผมเจอแล้วนะครับ อยู่ที่ต้นข่อยข้างล่างนี้ครับ เฮวห่างจากจุดที่สองก็ไม่ไกลมากที่สุด นี่ ดูหัวน้ำหวานดิ โอ้สุดยอด รังเหมือนเนี่ยรอยเขาตีมา ไม่แน่ใจว่านานขนาดไหนนะครับ ขอโทษทีครับผมมูนึกว่ามีรังหนึ่ง เนี่ยผมเห็นแม่เขาบินเข้า เลยเดินมาดูครับ เนี่ยเหมือนรังยังไม่เต็มดีนะครับแต่หัวน้ำหวานมีแล้วนะครับ จัดเลยครับทุกคน โอ้โหหัวน้ำหวานทุกคนมาเริ่มเลย สุดยอดครับ จังแจ๋วทุกคน โอ้ดูครับเป่าควันอีกนิดนึง อ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวผม เจอข้างนอกเดี๋ยวผมตัดแป๊บนึงครับ นี่ทุกคน รังเขาเพิ่งใส่ได้ไม่เท่าไหร่เองนะครับ แต่ว่าเพิ่งโดนตีมาแล้วเพิ่งทำรังใหม่ครับทุกคน มีคนมาหาก่อนเราแล้วนะครับ จะดูหัวน้ำหวานนี่โอ้ยสุดยอด สวยมากทุกคน โอเคไปรังต่อไปครับแจ๋วมันหมานครับ ทุกคนมาเจอรังที่สี่แล้วครับรังนี้ตีได้แต่เล็กหน่อยนะทุกคน พอได้อยู่ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงผมเห็นมีมีแอ่งน้ำอยู่นะครับ เดี๋ยวลองมาเดินดูเนี่ย มอไซค์ยังติดเครื่องอยู่ <laughs> เดินมาดูเจอเฉยเลยครับนี่ครับ เดี๋ยวให้ดูครับเดี๋ยวเอากรรไกรก่อนกรรไกรอยู่บนรถ นี่ครับทุกคน รังกำลังสวยเลยอุ้ยผลหวานแตกแล้วโอเคทุกคนเดี๋ยวผมแพ็คเออตัดแล้วไปแพ็คก่อน โอ้เสียดายดูสวยเลยครับ โอ้ร้อน ร้อนมากๆโอ้โหทุกคนดู รังโคตรสวยเลย โอ้น่ากินมากเลยทุกคน เดี๋ยวนี้เอาไปให้แฟนผมกินครับแฟนผมชอบกิน โอ้โห หัวน้ำหวานใหญ่ด้วยนะเรื่องเรื่องรังไม่ใหญ่มากแต่ก็หัวน้ำหวานบึ้มเลย โอเคทุกคนไปต่อครับ ทุกคนตอนนี้ผมเจอรังที่ห้าแล้วนะครับไม่ใช่เจอสิผมมาดูรังเก่านะครับรังที่ผมดูไว้ตอนก่อน วันสองอาทิตย์ที่แล้วนะครับผมกลับบ้านแล้วก็แวะมาดู เดินหาดูแล้วมาเจอรังนี้นะครับตอนนั้นผมที่ผมมาเจอเนี่ย ก็เพิ่งมาจับนะครับ ก็คิดว่าน่าจะปล่อยไว้สักสองอาทิตย์ อาจจะอยู่หรือไม่อยู่ก็ได้แต่พอมาดูมีรอยแบกอยู่นะแต่ว่ายังไม่มีใครตี แต่ว่าเขาไม่เห็นนะครับ ผมไปดูแล้วอยู่ตรงนี้อยู่ที่เดิมเลย นะครับ หัวน้ำก็น่าจะเริ่มใหญ่แล้วประมาณสองอาทิตย์กว่า เดี๋ยวไปดูเลยครับเดี๋ยวผมลงควันเดี๋ยวเปิดทางแล้วจะเอาให้ดู โอ้ยทุกคนทุกคน รังใหญ่มาเริ่มเลย แค่สองอาทิตย์ครับโอ้โหดูรังดิ ยังใหม่ยังสวยอยู่เลยครับ โอ้โชคดีแต่เขาไม่ย้ายไปหนีไปไหน โอ้ย สวยมากทุกคน แจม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  สุดยอดเลยดูหัวน้ำหวานดิ ป๊าดแค่สองอาทิตย์เดียวทุกคน ตอนผมมาเจอเนี่ยเขากำลังสร้างอยู่นะครับ รังยังหย่อนหย่อนยันยานอยู่เลยเพิ่งมาเกาะได้ไม่กี่วันเองครับ โอ้หนัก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 มากเลยโอเคทุกคนผมแพ้ก่อนเพราะหัวน้ำหวานเขาแตกเนี่ยก็หยดติ้งติ้งติ้งเนี่ย เออ สุดยอดโอเคครับ แจ๋วแจ๋วแจ๋วสวยสวยโอ้ยน้ำหวานเต็มเอียดเลยโอเคครับทุกคนตอนนี้ ผมมาเจออีกรังหนึ่งนะครับแต่ว่าหมายที่ผมมาหาเนี่ยอยู่กับอีกฟากหนึ่งอยู่นู้นห่างกันเป็นโยชน์ห่างเป็นกิโลหลายโลเลย ผมมาหาในคลองอีกที่หนึ่งครับ นี่อยู่กอนี้ นี่ครับกอนี้ผมเคยตีแล้วครั้งหนึ่งนะครับตอนนั้นรังใหญ่มากเลย นี่ก็พอผมมาเดินมาดูอีกห่างประมาณเดือนหนึ่งแหละก็มีอีกแล้วนะครับแต่ว่ารังไม่ใหญ่เท่าเท่า เท่ารังก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูเลย เดี๋ยวเป็นลมควันแล้วก็เปิดทางแล้วจะเอาให้ดูครับ ได้มาแล้วครับทุกคน <laughs> ลืมถ่ายให้ดูมูจะรีบตีไปหน่อยมันเอายากนะในไผ่แบบเนี้ยเนี่ย ดูน้ำหวานหยดติ๊งๆโอ้โหน้ำหวานใหญ่มากเลยครับ สุดยอดเลยโอ้ยหยดติ๊งๆแล้วเว้ยโอเคทุกคนเดี๋ยวผมแพ็คก่อน เดี๋ยวไปหารังต่อไปครับโอเคครับนี่ครับ รังเขาสวย รังใหญ่ น้ำหวานใหญ่โอเคครับ ทุกคนตอนนี้ผมเจออีกรังหนึ่งแล้วนะครับ อยู่กอไผ่เอาง่ายๆทุกคนเนี่ยอยู่ ห่างจากนี้แค่ประมาณสิบเมตร แค่นั้นเองครับอยู่ใกล้ๆกันเลย รังขนาดขนาดพอๆเลยครับทุกคน นี่นี่คราวนี้ไม่ลืมแน่นอนเดี๋ยวเอาให้ดู นี่ครับทุกคน รังเขาสวยเลยครับกำลังสวย โอ้แจ๋วเลยครับเอาง่ายๆครับทุกคน แจ๋วเลยเดี๋ยวขอเวลาเต็มของแป๊บนึงครับ <coughs> นี่ครับทุกคนโอ้ รังสวยมากเลยทุกคน โคตรสวยเลยดูดิ นึกว่าเล็กๆทุกคนพอมาดูบนโอ้โหใหญ่บึ้มเลย โอ้โห สวยครับสวยเดี๋ยวผมตัดแล้วลงไปเจอข้างล่างเลยครับ เจ๋วเลยครับโอ้โห โอ้ ทุกคนโคตรสวยเลย ดูรังดิ โอ้โห <laughs> ใหญ่มากทุกคน โอ้ แก้วทุกคนแก้วแก้ว โอเคครับเดี๋ยวผมแพ็กก่อน สุดยอดสุดยอด เจออีกแล้วครับทุกคน แต่รังนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ พอได้อยู่เดี๋ยวผมขึ้นไปตี นะแต่ว่า <coughs> อุ้ยมันแดง แต่ว่าผมคงจะเอาโทรศัพท์ขึ้นไปไม่ได้ครับเพราะว่า ตีเสร็จก็ต้องรีบลงเพราะมันสูงสูงนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวรอชมผลงานว่าหัวน้ำหวานจะดีไหมนะฮะ รอแป๊บหนึ่ง โอ้โหทุกคนดู ในนี้เบียดกอไผ่นิดหนึ่งครับ โอ้โหรังนิดเดียวแต่หัวน้ำหวานดีดีทุกคน นี่คือรังเขา วันนี้ได้แจกเยอะเลย โอ้สุดยอดเลยครับทุกคน สวยทั้งนั้นเลยครับโอ้โหปิดตากับสนิทอะ โอ้โหแจ๋วเลยครับทุกคน สุดยอดครังโอเคครับทุกคน โอเคครับทุกคน ทุกคนตอนนี้ หลังจากที่ผมได้ได้รัง ตรงนู้นนะครับตรงนู้นมุมนู้นนะครับรังเล็กๆที่ว่าหัวหัวน้ำหวานดีๆนะผมมาดูกอไผ่นี้ทุกคน รังมันเลอะเลยโคตรใหญ่เลยเอาง่ายดูทุกคน เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาให้ดูครับ โอ้โหทุกคน หัวน้ำหวานโคตรใหญ่เลยทุกคนดูดิ ไม่ปิดนะครับแต่ว่าใหญ่มากหัวน้ำหวานเต็มเลยนะ โอเคครับเดี๋ยวผมผมตัดแล้วไปเจอข้างนอกครับ โอเคครับทุกคนได้มาแล้ว ไม่รู้กล้องจะชัดหรือเปล่านะเพราะว่าน้ำหวานมันมันอันนี้นะ ดูหัวน้ำหวานดิโคตรใหญ่เลยดูรังดิ รังสวยมากเลย วันนี้ได้แต่รังสวยๆโอ้โหสุดยอดทุกคน นี่กล้องหลังชัดกว่า โอ้โหสุดยอดทุกคน โอ้โห ใหญ่มากหนักมากทุกคน โอ้ผมแพ้ก่อนหัวหวานแตกอ๋อมือมือ โอ้สุดยอด <laughs> ตอนตอนนี้มาถึงบ้านแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาสรุปผลงานกัน หนึ่งรังนะครับ สองรังอันนี้เห็นถุงเก่าๆเนี่ยคือผมเอาถุงที่ใช้แล้วเนี่ย ใส่น้ำผึ้งเนี่ยนะผมไปซักมันก็เลยเก่านะครับแต่ว่าถุงใหม่เนี่ยอยู่ข้างในนะครับ นี่วันนี้เข้าใจติดกันสามรังวันนี้รังใหญ่มาก
กินบ่
สี่รัง ห้ารัง ห้ารังแล้วนะ หกรัง จะตกไหมนี่ หกรังแล้วทุกคน เจ็ดรัง เจ็ดรังแล้ว แปดรังครับทุกคน โอเคเก้ารังครับทั้งหมดเก้ารังนะครับ อ่าโอเคครับเก้ารังครับ สุดยอดครับทุกคนแก้วแก้ว อ่าในเก้ารังนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับคลิปนี้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยว
เอาหรือเปล่าเลื่อน
โอเคครับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายสวัสดี